สวัสดีค่ะพบกับช่องชอบทำจัง Channel นะคะวันนี้ศิริมีของมารีวิวค่ะ นั่นก็คือสบู่นะคะอันเนี้ยสั่งจากเพื่อนนะคะที่ทำช่อง YouTube ด้วยกันค่ะเขาทำสบู่นะคะขายนะคะก็จะมีสบู่ใบเตยกาแฟแล้วก็ มะขามเปียกค่ะอันเนี้ย ศิริสั่งมาเฉพาะแค่สบู่ใบเตยนะคะก็ จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า นี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ อันนี้ก้อนละ25 บาทนะคะก็สั่งมาทั้งหมด4ก้อนนะคะ นี่ เป็นฝีมือของเด็กๆด้วยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะกลิ่นธรรมชาติสุดๆเลยเดี๋ยว เราไป ใช้กันเลยนะคะว่าใช้แล้วมันรู้สึกเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะมาบอกทีหลังนะ เรามาลองใช้กันเลยนะคะ มันจูกลิ่นหอมมาดีมากเลยค่ะ ยังหอมเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้เห็นพี่เขาบอกว่าจะลดเกี่ยวกับฝ้าได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้กันเลยนะคะ ฟองค่ะเพื่อฟู ฟองเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้แล้วรู้สึกนุ่มมากเลยนะคะ ไม่แสบตาด้วยค่ะ ถือว่าดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ หลังจากเช็ดหน้าแล้วเดี๋ยวมาบอกนะคะว่าเป็นยังไง หลังจากที่ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะตอนนี้ก็รู้สึก สบายผิวอยู่นะคะแล้วก็มันจะไม่แบบเอียดเอียดแอดอะค่ะเหมือนแบบโฟมล้างหน้าทั่วๆไปเลยนะคะตรงนี้ แล้วก็ไม่รู้สึกแสบหน้าด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะเดี๋ยวจะ แปะลิงก์ช่องคุณเพลิน Varity ให้นะคะใต้ท้ายคลิปเลยนะเพื่อนๆสามารถที่จะสั่งซื้อกันได้เลยนะคะก็มี3อย่างนะคะอย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมชอบทำจัง Channel ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เพื่อที่จะรีวิวคลิปต่อไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นคลิปแรกเลยที่รีวิว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ